สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ลานเมกะเชฟครับ ศูนย์ค้าส่งร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรีครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นี่ครับ ฮอดแล้วครับ นี่ครับสถานที่ ถือว่าโอเคครับ เป็นลานปูนครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี้เขาแสดงอยู่บุรีรัมย์นะครับเนาะ ระยะทางประมาณ 188 กิโลครับ เดินทางมาครับ บ่าวตุ้ยก็มาก่อน ขนาดสิมาหลังกันอยู่ดอกครับ มาหลังหมู่ดอก แต่หากก็บ่เป็นหยังครับ นี่ สถานที่โอเคครับ อันผู้จัดเตรียมไว้ทันมาครับ มีแต่แม่ค้ามา แต่ผู้บางคนก็มาถามผมแม่นวางนี่บ่ อันนั้นนี่บ่ครับ ผมก็บ่มั่นใจครับ เพราะว่ามันบ่มีป้ายหยังบอกพี่น้อง มันเป็นแต่ร้านค้าส่งแล้วเป็นโกดัง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอครับ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิรายงานให้พี่น้องเบิ่งได้อพี่น้อง นี่ครับสถานที่ เป็นลานปูนอย่างดีเลย ดีเลยแหละครับ ดีเลิศเลย ห้องน้ำห้องในก็น่าสิอยู่ในนี่แหละครับ <laughs> รอกันครับ ผมก็บ่มั่นใจกัน มันคือบ่คืองานพี่น้อง บ่หยังดอก บ่มีป้ายบอกหยังเลย ผมมากอะ นี่ครับสถานที่ <coughs> ลานปูนอย่างดี เป็นร้านค้าส่งใหญ่เลยพุ่น แล้วคือสิเป็นสีเงียบๆล่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย กลับมาไออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนมาเย็นตอนดึกๆ นี่ครับสถานที่ ถือว่าลานกว้างเลย เป็นสีเป็นตาฮ้อนละบาด คือฮ้อนหลังมาแล้วบาดนี้ เป็นร้านค้าส่งใหญ่เลยพี่น้อง แต่หาเงียบ <coughs> โอ้ย นะครับ ร้านเมกาเชฟ เมกาเชฟ โอ้ย ตาย ตาย โอ้ เมื่อคืนนี่เว้าแล้ว คนอัญญาเลยพี่น้อง บุรีรัมย์เนาะครับ บ่คิดบ่ฝัน ป๊าด ผมบ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้ บัตรราคา 150 บาท เมื่อคืนนี่ ป๊าด อัญญาเลยคน เจ้าม่วนอีกพี่น้อง มักเต้น มักม่วนอีก โอ้ เข้าท่า เข้าท่า คำแม่เนาะ บ่จังป๊าด อันเขาเจ้าว่า ป๊าด คำแม่ส่วนหนึ่งเลย เขาเจ้าบอกคือฟังลำว่าครับ เหลือเชื่ออยู่ครับพี่น้อง เอา แสดงว่าสาวน้อยเฮาเอาอยู่ครับ ดีต่อใจทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งผู้จัดทั้งหมอลำเฮาครับ คนต้อนรับเฮาดีครับ พี่น้องทั้งบุรีรัมย์ ครับ สถานที่ ลานกว้างเลย แต่หากผมก็ยังบ่ทันฮู้ข้อมูลหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผู้จัดผู้หยังยังบ่ทันมาเลยครับ แม่ค้ายังมาถามผม หมอลำลงเองบ่ ผมก็บ่ฮู้เด้อครับ นี่ครับ เราตอบได้ในส่วนที่เรารู้นะพี่น้อง อันไหนเฮาบ่ฮู้เฮาก็ โอ้ ขนาดเป็นค่ายมวยตัวนั้น เอา อันนี้เป็นโกดัง นี่ครับ สถานที่ <coughs> สิไปนอนหว่างใดล่ะบัดนี้ ทีมงานเฮาสิอยู่ไปเซาหว่างใดนี่ พุ้นแหล้วเนาะ ฮ่มไผ่พุ้นแหล้วเนาะ ฮ่มนี่แหล้วนี่ ถือว่ายากอยู่ครับหว่างนี้ ถือว่าลำบากอยู่ดอก หว่างนอนหว่างอยู่เฮาบ่มี <coughs> โอ้ย เข้าได้สองฝั่งครับ ประตูนี้กับประตูทางหน้านะครับ สองฝั่งเลย คิดว่าหว่างนี่สิเป็นหว่างอันแม่ค้าแม่ขายแต่หว่างนี่ ทางนี้น่าสิเป็นหว่างหมอลำเฮานี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถือว่าบ่ไกล บ่ไกลครับ ระยะทางประมาณ 180 กิโลขึ้น บ่เกิน 200 นี่ มาฮัดมาฮ้อนแต่ละบัดเนี่ย มีลมอยู่แต่หาฮ้อนเด้ คือรถนางเอกฝ่ายเท่านั้นนะ น่าจะแม่นแน่นะ นี่ครับพี่น้อง สถานที่ อันนี้เป็นทางหน้า นี่ครับพี่น้อง บ่มีป้ายหยังบอกเลยนี่ มีก็มีส่ำนี้พี่น้องนี่ มีแต่ว่าร้านเมกาเชฟ ที่เหลือบ่มีป้ายหยังบอก ผมก็มา ผมยัง หอยแม่นบ่ วางหมอลำบ่นี่ คือเงียบ คือหยังบ่มีหยังเลยบ่เนี่ย บ่มีป้ายบอกว่าวางหมอลำสาวนงสาวน้อยเลยครับ บ่มีหยังบอกเลย เอาพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมนะพี่น้อง มื้อนี้ <coughs> ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับ เวอร์ชันพี่แมนมณีวรรณ พี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ ไปกดไลค์กดแชร์ไปเบิ่งให้เพิ่นนะครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับ เวอร์ชันแมนมณีวรรณนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ปล่อยไปได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเด้อ เข้าไปกดไลค์กดแชร์หลายๆ นะครับ ม่วนเยอะนะครับ บ่าวตุ้ยฟังนะ เดี๋ยวจะไปแชร์ลงให้บอสอยู่ ไปแชร์ลงให้ลาวอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่งส่งสิได้ไปอยู่วัดนะพี่น้อง บ่มีหวังอยู่ วัดนี่ห่างจากนี่ประมาณ 500 เมตร บ่ไกลครับ นี่ครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ขายก็เนี่ยแหละมา เริ่มมาแล้วพุ่น หลายแท้ มาโซนร้อยเอ็ดนี่บ่ต้องห่วงแล้วครับพี่น้อง ร้านค้าขายหลายแน่นอน เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อใหม่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เลยนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งให้นะครับพี่น้อง จังใดกะ แล้วก็อย่าลืมไปแชร์เพลงพี่แมนครับ เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายครับพี่น้อง เวอร์ชั่นแมนมณีวรรณพี่น้อง ขอไปให้กำลังใจกันนะพี่น้องหลายๆ นะ เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ